insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กูรูการเมือง วันชัย วิเคราะห์เพื่อไทย ต่อให้แลนด์สไลด์ รวมเสียงได้ สามร้อยห้าสิบ ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ด้านขั้วประวิตร รวมเสียงสสบวก สองร้อยห้าสิบ สว ตั้งรัฐบาลแต่อยู่ไม่ได้ ยกรัฐธรรมนูญ หกสิบ ต้องการประนอมอำนาจกัน ระหว่างคณะรัฐประหารกับพรรคการเมือง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนศิริ เรื่องเพื่อไทยแลนด์สไลด์แล้วไง ระบุว่า เพื่อไทยแลนด์สไลด์แล้วไง ถึงขนาดเรียกคนเสื้อแดงกลับมา บอกว่าเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ และถ้าเพื่อไทยได้เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง จะเป็นรัฐบาลใครจะขวางได้ก็พูดเอามันไปเรื่อย เพื่อปลุกใจตัวเองและพรรคพวกให้ดูคึกคัก เสมือนว่าจะได้เป็นรัฐบาลในเร็ววันนี้ อำนาจรัฐกำลังจะใกล้มือเข้ามาแล้ว เที่ยวปลุกคนกรุงเทพ คนต่างจังหวัดไปทั่ว ตามประสาคนที่ละอ่อนทางการเมือง และไม่เข้าใจในรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เขาไม่ต้องการให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ยึดบ้านยึดเมือง มีอำนาจรัฐแต่ฝ่ายเดียว จะแลนสไลด์ขนาดไหน ก็เป็นรัฐบาลโดยลำพังไม่ได้ จะคุยโม้คุยโตนั่นพอได้ แต่จะเป็นจริงๆ คงไม่ได้ นายวันชัยกล่าวว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เขาต้องการให้ฝ่ายรัฐประหารกับฝ่ายเลือกตั้งประนอมอำนาจซึ่งกันและกันในระยะเปลี่ยนผ่านถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันไม่ให้สวิงไปข้างใดข้างหนึ่งมากนักและฝ่ายรัฐประหารจะลงจากอำนาจต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยความปลอดภัยแบบ soft landing ใครจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่เกี่ยวกับแลนด์สไลด์สมมุติว่าเพื่อไทยได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงและรวมกับพรรคอื่นๆได้ถึงสามร้อยห้าสิบเสียงก็ยังเป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดว่าคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต้องมีเสียงถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแต่ถ้าหากพรรคพลังประชารัฐโดยพลเอกประวิตรมีหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงรวมกับสวสองร้อยห้าสิบเสียงเป็นสี่ร้อยเสียงก็ตั้งรัฐบาลได้แต่อยู่ต่อไม่ได้ส่วนเพื่อไทยสามารถที่จะอยู่ได้แต่ไม่สามารถเข้าเป็นรัฐบาลได้พูดง่ายๆว่าฝ่ายหนึ่งเข้าเป็นได้แต่อยู่ไม่ได้อีกฝ่ายเข้าไม่ได้แต่อยู่ได้รัฐธรรมนูญเขาล็อกไว้อย่างนี้ถ้าแต่ละฝ่ายแข็งขืนกันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ผมจึงมองว่าถ้าอุบัติเหตุทางการเมืองหรือจะมีรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งต้องเป็นการประนอมอำนาจกันของแต่ละฝ่ายให้เดินไปด้วยกันได้แบบสมดุลไม่สวิงอำนาจไปจนสุดขั้ว ดังนั้นใครจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ ไม่เกี่ยวกับแลนด์สไลด์ หรือเรียกคนเสื้อแดงกลับบ้าน มันอยู่ที่คนคนนั้นจะสร้างความสมดุลและประนอมอำนาจกับทุกฝ่ายได้หรือไม่ต่างหาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ